น้ำ
โอเค
น้ำ
เฮ้ย อะไรอ่ะอย่าอย่าอย่าส่งเสียงนะ
เออ
สวัสดีครับ ไปกินอะไร บรรยากาศจะเป็นแบบ บ้านๆนะ นะ
อืมเดินขึ้นสะพาน
ไปชมข้างใน อืม
อ๋อ
นี่คืออะไร
อ๋อที่หามส่ง
อ๋อ
อุปกรณ์หามคนป่วยมาโฮงยา
อืม
หามคนป่วยมาโฮงยา
มาหงยา
ภาษาเหนือ
เป็นคนป่วย
อืม อ๋อนี่เหรอที่เจ้าของบ้าน
ไหน
เนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนฝรั่งมาถึงนี่เลยเหรอ มาไกลนะ
อืม นี่คือ
ตึกโรงพยาบาล ที่สวยๆ
ที่ไหน ที่ฝั่งนู้นเหรอ
อืม นี่ไง
อืม ชมความแปลกใหม่ของร้านกาแฟโรงพยาบาล
เป็นทั้งร้านกาแฟก็เป็นพิพิธภัณฑ์ในตัว
พิพิธภัณฑ์ด้วย
อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คเมมโอเวอร์บุ๊กก็คือคาเฟ่อันนี้อยู่ตรงข้ามกันเลย เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ พิพิธภัณฑ์ในเวลาเดียวกัน
ตกใจอ่ะ
ตกใจอยากจัดห้อง ห้องที่ อ๋อห้องทำงาน อืม ขออนุญาตนะครับ
นี่มีแค่เราสองคน
น้ำ
โอเค
น้ำ
อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงของ
เพลงไหน
ไม่รู้
ขวาซ้าย
อืม
อุ้ย
ป้าคือหมึกแก่
อุ้ย เอาไง เอาไปไหนทางซ้ายนะ
อืม
อย่าอย่าอย่าส่งเสียงนะ
เออ
ขออนุญาตนะครับ โอ้ เครื่องมือเก่าแก่เยอะมากเลย
อืม
ตรงนั้น ไปทางนู้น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 
ตรงนู้น
แต่ส่งเสียงนะ
ไม่ส่งไม่ส่ง มีกันได้
ขออนุญาตนะครับ <laughs> โอเค อืม
อืม
เฮ้ย
มันไม่เป็นทางในบ้านผีสิงไง ร้อน
ไม่ใช่
ร้อนร้อนมัน มันเสีย
แต่วันได้พูดไม่ถูก
อืม
นี่ถ้าขึ้นไปคนเดียวนี่ไม่เอานะ
ไม่เอานะเป็นบ้านฝรั่งด้วย
จริงๆมันเป็นบ้านฝรั่งแล้วน่าท่านน่าจะเป็นเจ้าของบ้านที่ไปสร้างโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คตรงข้าม
อืมก็นี่แหละบ้านฝรั่งรู้สึกบรรยากาศก็อย่างนี้ไม่รู้เนาะ น่ากลัวไม่ไม่ได้บอกว่าน่าบอกว่าไม่ให้มานะมาได้เพราะมันมี เก็บให้เห็นเครื่องมือการแพทย์สมัยก่อนนู้นน่ะเก็บไว้อยู่มาชมกันได้ กินคาเฟ่เสร็จก็เดินไปชม ชั้นล่างชั้นบนได้ตามสบายเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกินนี่ก่อน
แต่ แนะนำให้มา
แนะนำให้มาจริงเพราะว่ามันไม่มีที่ไหนมันไม่มีที่ไหนทำแบบนี้นะมีทั้ง
คาเฟ่ที่เป็นแบบอุปกรณ์การแพทย์แบบโบราณ
การแพทย์ ใช่มีที่นี่ที่เดียวเลยมั้ง Over Overbrook Hospital
อืม
หรือที่แต่ถ้าเป็นคาเฟ่ชื่อว่า Overbrook Memorial House
รสชาติจะเป็นแบบสุขภาพอะ healthy อะ
อืม
คือความหวานจะแบบไม่ค่อยไม่มีอะเมื่อกี้เครื่องดื่มนี่ความหวานไม่มีเลยใครชอบความหวานต้องเติมเอา
อืม
ส่วนเค้กกล้วยหอม
ถูกต้อง
มีความหวานไหม
หวานอยู่แล้ว
กินแล้วเค้กกล้วยหอมก็ไม่หวานมากเหมาะสำหรับคนที่ชอบอาหารสุขภาพเนาะ
อืม อืม ใช่
ไม่หวานเท่าไหร่
ไม่หวานเท่าไหร่ ประสบการณ์ใหม่ของคอกาแฟ คาเฟ่สุขภาพที่น่าสะพรึง ก็เล่นมากันแค่สองคนนี่หว่า มันเงียบสงบและน่า ศึกษา เพราะนายหมอฝรั่งดั้งด้นมาเปิดโฮงยาจ้วยคนป่วยถึงถิ่นนี้เจียวหนา มาแอ่วเจียงไฮ้แล้วอย่าลืมแวะมาเยือนกันเนอะถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย